สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูพามาเที่ยวม่อนจานบินค่ะนะคะ ซึ่งมีแต่ทุ่งข้าวค่ะอ่าทุ่งข้าวนี้จับต้องได้ค่ะ เมื่อสักครู่สวนดอกไม้อยู่ด้านนู้นนะคะ แล้วก็จะมีที่พักอยู่หุบเขาฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นหุบเขาซึ่งปิดบังอ่าปิดบังแสงตะวันนะคะ จะมีแล้วมีอีกซีกหนึ่งที่เป็นจุดตัดที่มีเห็นแสงตะวันด้วยนะคะ ตัดภาพมาที่ฝั่งนี้ค่ะ ใกล้ตะวันตกดินแล้วคุณครูนึกถึงภาพความ มหัศจรรย์ของพื้นที่มากๆเลยนะคะ ตกใจเหมือนกันค่ะว่าทำไมมันถึงมีรวงข้าวบนภูเขายอดเขาที่สูงนะคะ แล้วก็ตกใจอย่างหนึ่งนะคะ ก็มี terrace นะคะ ยื่นออกไปนะคะ เรามาดูว่าม่อนม่อนจานบินที่มี terrace ออกไป มันจะมีต้นกล้วยนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะนำนักแสดงนะคะ ทั้งหมดมาอ่ามาสืบสานวัฒนธรรมระบำใบตองหรือรำใบตองของเราในพื้นที่ตรงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะลองขึ้นไปนะคะว่ามันยังทนอยู่หรือเปล่าคะอ่ะยังทนนะคะพวกเรา นี่เลยโอ้โหสดชื่นมากเลยค่ะอ่ะลองนั่งดูนะคะ ได้เลยนะคะ ตรงนี้นักแสดงก็จะมารำตรงนี้นะคะ นะอ่ะทีนี้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ที่คุณครูมานะคะ อันนี้เรา นำเที่ยวนะคะ และกระถางต้นไม้นี้เดี๋ยวขอโยกก่อน ครูจะยืนตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ แข็งแรงนะคะ เย้ พบกันใหม่ในทริปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ